แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
5 ธันวา วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 5 ธันวา เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์เป็นพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันของประเทศไทยค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในขณะที่ยังทรงพระชนชีพ พระองค์ได้ทำนุบำรุงและส่งเสริมการพัฒนาให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างมากมาย พระองค์ทรงใกล้ชิดประชาชนและดำเนินพระราชกรณียกิจอยู่ไม่ขาด ซึ่งปวงชนชาวไทยทุกคนต่างได้รับรู้ในพระบารมี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และยกย่องให้พระองค์เป็นพ่อแห่งแผ่นดิน ด้วยเหตุนี้วันที่ 5 ธันวา นอกจากจะเป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้ว ยังถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ และเป็นวันชาติของประเทศไทยอีกด้วย วันชาติ 5 ธันวาคมของทุกปี ประวัติ วันชาติไทยเดิมกำหนดเป็นวันที่ 24 มิถุนายน ต่อมาในพ.ศ. 2503 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ได้ประกาศให้ถือว่าวันพระราชสมภพเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วย วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมของทุกปี ประวัติ วันพ่อแห่งชาติได้จัดให้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2523 เนื่องจากพ่อเป็นบุคคลผู้มีพระคุณและมีบทบาทสำคัญต่อครอบครัวและสังคม ผู้เป็นลูกจะเคารพเทิดทูนและตอบแทนพระคุณด้วยความกตัญญู ควรที่จะยกย่องให้เกียรติรำลึกถึงผู้เป็นพ่อ จึงถือเอาวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นวันพ่อแห่งชาติ สัญลักษณ์ ดอกไม้ที่มีนามเป็นมงคล คือ ดอกพุทธรักษาสีเหลือง พุทธรักษาหมายถึง พระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครอง ให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น ซึ่งชื่อนี้เรียกกันมามากกว่า 200 ปีแล้ว และสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ดังนั้นการมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อ จึงเสมือนกับการบอกถึงความรักและเคารพบูชาพ่อ ผู้สร้างความสงบสุขความร่มเย็นให้แก่ครอบครัว วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเทิดทูนพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อและยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ เพื่อให้ผู้เป็นพ่อสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตน เพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับพ่อและลูกที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเป็นอย่างดี สมควรแก่การยกย่องของสังคม และเพื่อรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทยให้คงอยู่ต่อไป